ลงเครื่องปุ๊บกลับมาก็ซ้อมคอนภาคกลางต่อเลยจ้าสำหรับคู่เฟื่อนนุกธนดลปายปายโอริโอรวมทั้งเพื่อนยกแก๊ง โดยปายได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าภาคกลางปายมาแล้ว ส่วนนุกเองก็โพสต์แคปชั่นว่าซ้อมคอนภาคกลางลุย งานนี้แฟนคลับส่งกำลังใจกันเป็นจำนวนมาก สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ รอดูคอนนะเต็มที่เต็มที่ส่งกำลังใจให้แต่คลิปที่ทำให้แฟนคลับแซวว่าแทบจะไม่ใช่ศิลปินแล้ว แทบจะเป็นปาต้องโกกันแล้ว ก็คือคลิปที่ปายจามที่ทะเลแล้วก็ตัดภาพมาอยู่ที่การซ้อมคอน แต่ในภาพธนดลกอดคอปายแบบแน่นหนึบติดหนับเลยจ้า จนแฟนคลับแซวว่ากลับจากทะเลทำไมยังมีเกาะอยู่ โอ้ยตัวติดกันเลย สิงแล้ว เขินน่ะ และอีกมากมายที่คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าธนดลคลั่งรัก ก็แหมแหมแหม ได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวด้วยกันอะนะ ความหวานที่เคยหวานอยู่แล้วก็เพิ่มทวีคูณไปอีก แฟนคลับก็เขินไม่ไหวแล้วนะ